สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ปาล์มมีโกสนที่เป็นลูกไม้ใหม่มาฝากครับผมมีมาหลากหลายกระถางเลยนะครับ กระถางไซส์หกนิ้วนะครับผมราคากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าเป็นลูกไม้ไม่มีจำนวนนะครับผม ต้นแรกครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับผมสีเหลืองสวยงามมากนะครับผมไม่มีจำนวนนะครับผมมีอย่างละหนึ่งต้นนะครับ ลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสีเหลืองสวยมากนะครับผม ลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่สองนะครับผมต้นนี้จะออกไปทางใบตรีนะผมจะมีลักษณะใบตรี สวยมากนะครับผมสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ลูกไม้ต้นที่สองนะครับผมเป็นลูกไม้แปลกหายากนะครับ ต้นนี้ต้นที่สองนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีครับผมสวยมากนะครับผมนี่ครับ สีชมพูใบใหญ่นะครับผมลักษณะใบตรีใหญ่ นะครับ ต้นที่สองนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่สามนะครับสวยมากนะครับผมใบบิดเกลียวสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมไม่มีจำนวนนะครับ ต้นนี้ต้นที่สามนะครับดูเกลียวนะครับผม เกลียวสวยมากนะครับต้นที่สามนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่สี่นะครับผมใบใหญ่นะครับ นี่ครับขนาดของใบใหญ่มากนะครับผมเป็นลักษณะใบตรีขอบใบหยักนะครับผมสวยมากนะครับและแปลกมากนะครับผม ต้นนี้ต้นที่สี่นะครับผมสวยมากนะครับ นี่ครับต้นที่สี่นะครับผมลูกไม้ต้นที่สี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อไปครับต้นนี้ต้นที่ห้านะครับผมลูกไม้ต้นที่ห้านะครับสวยมากนะครับผมลายใบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นนี้ต้นที่ห้านะครับผมไม่มีจำนวนนะครับ นี่ครับต้นที่ห้านะครับ ความยาวของใบประมาณสามสิบเซนติเมตรอยู่ในไซส์กระถาง หกนิ้วนะครับผม ดูลายของใบสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นที่ห้าครับผมลูกไม้ครับ ต่อไปครับต้นนี้ต้นที่หกนะครับใบใหญ่นะครับผมลักษณะใบตรีใหญ่กระดูกใบสีแดงนะครับสวยมากนะครับผมต้นที่หกนะครับ นะครับความใหญ่ของใบนะครับผม ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับผมสวยมากนะครับ นี่ครับดูลวดลายนะครับ ต้นนี้ต้นที่หกนะครับ ต่อไปครับ ต้นนี้ต้นที่เจ็ดนะครับ สวยมากนะครับผมต้นใหญ่มากนะครับ ต้นที่เจ็ดนะครับ ลูกไม้แปลกๆ ลูกไม้หายากนะครับ ลูกไม้ไม่มีจำนวนนะครับ รีบเก็บสะสมกันได้เลยนะครับผม สวยมากนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับ ต้นนี้ลูกไม้ต้นที่แปดนะครับ ขอบใบหยักใบใหญ่นะครับ ยอดเดินดีนะครับผม สวยมากนะครับ ต้นที่แปดนะครับ ต่อไปครับ ต้นนี้ต้นที่เก้านะครับ ต้นนี้เป็นลักษณะทรงพุ่มนะครับผม สวยมากนะครับ ต้นที่เก้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทมาได้เลยครับผมหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า ครับ